มา challenge กันต่อก็คือเป็น challenge ที่เราจะไม่ใช้การ์ดคอศูนย์ที่เขาให้มา
อือฮึ
ยากนะ
ยากมันจะยากขึ้นเยอะเลยนะยากขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะ
7เหรอ7 7 8 9 10 11 12ยังไม่ตายนะ จาก12เพิ่มมาเป็น16น่าจะรอดอยู่นะ เลือดเรามีต้องเยอะ แต่เป็นทรัพยากรเนี่ย
<laughs> เราอยากขอ
26 damage เหรอก็รอดอยู่นะถ้าบล็อกตัวนี้ที่แตกสูงสุดน่ะ ไหวอยู่
อะไรอยู่
ชิบหายแล้ว โดนบอท BM
มี vision ทิ้งด้วยเหรอวะ
ขนาดบอทยัง BM เอางี้กดตาต่อไปถ้าได้เทรสผมว่าสู้ได้
วันนี้พอแค่นี้ก่อนไหมหรือว่าไงดี อะไรนะ
เอาเป็นว่าถ้าเจอเทรสสู้ได้อะถ้าไม่เจอเทแม่งเลยแล้วกัน
อ่าโอเคมา ลองดู
ถ้าไม่เจอเทจนกว่าจะเจอเทรสอะเพราะผมเชื่อมั่นว่าถ้าได้เทรสยังไงก็สู้ได้ เฮ้ยได้เทรสว่ะอันนี้ชนะได้ทีนี้ถ้าเรามีเทรสใช่ไหมเราจะสามารถเล่นโซอี้ได้คือมี control จากทางฝั่งเทรสแล้วอะเอาโซอี้แล้วกัน เออ
โอเค question mark
ได้เชื่อผมดิ เออเนี่ยมีตัวบล็อกตั้งเยอะสบาย ไอ้บอทกระจอก
อืม
ต่อให้เราไม่ใช้การ์ดคอศูนย์เราจะชนะมันได้
พูดได้ดี
การ์ดคอศูนย์น่ะ เป็นตัวช่วย สำหรับคนอ่อนแอเท่านั้นแหละ
พูดดีก็ถูกอีก
<laughs> เอาเลยพี่เฮฟเลดเอาไปบล็อก
อืม
โอ้ย
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กอรี่ซิกเกอร์อะโอเคได้เลย
เฮ้ยเฮฟเลดอีกอันเอ๊ะ
นี่อย่างนี้
พี่
อืม
เฮฟเลดอีกอันไม่ดีกว่า
ไม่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 ทำเกมกลับดีกว่า
ทำยังไงวะ3-1 3-1บล็อก3-1 2-1เดี๋ยวลากมาตาต่อไปก็ได้ ฮิวยังไม่ค่อยมีอยู่แล้วเอื้อ
แต่เลือดเบสแล้ว30เลยนะจ๊อบ
30ตะกี้รอดไหมล่ะ30ตะกี้ก็ไม่รอด อ่ะแซบบิ้งมายังไงต่อทีนี้
อืม
ถ้ามี Celestial Card แต่ตอนนี้ยังไม่มี ถ้าผ่านเนี่ยมันจะใช้อันนี้แน่นอน โซลาริไหมโซลาริหรือเอาอันนี้ดีโซลาริก็ได้ โซลารีก็ได้
โซลาริหาอะไรอ่ะ ฮะ
หาอะไรก็ไม่รู้พี่
<laughs>
Warrior เหรอ
หาแล้วโซลาริอ่ะ
Meteor ช็อ Warrior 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 ได้ใช้แน่นอน เออเนี่ยแหละมาไอ้โง่เอ้ย
เนี่ยดึงเลยเออ
<laughs> เนี่ยมันเอามาบล็อก2ตัวแน่นอนฮ่าฮ่า บอทมันโง่ ไอ้บอทโง่ ยังไงล่ะยังไงล่ะเออ โอ้ยลีเจียน
ตาชาสุดเจ๋ง
ขอตัวบล็อกตัวบล็อกตัวบล็อกไม่โอ้โหไม่มีตัวบล็อกให้ด้วย
ชาเจอ
Charger Charger Charger
เฟมา
Charger แล้วกัน Charger เดเวนเอ้ยกระจอกไอเดเวนไอคอส3ที่ลงตอน
มา
turn 4กระจอก โอ้โหน่าจะเอา Meteor อาบน้ำมา
ไม่ชัวร์น้ำ เดี๋ยว
โอ้โห Meteor อาบน้ำมานี่ได้เลยวะ
โอเคสี่มานะเราเป็น turn ป้องกันนะ
พี่ใช้ได้ทุกใบเลยอะเฮ้ยแต่ว่าถ้ามันใช้ Whirling Death
แต่อยาก Hunter Relic หลังเพรชอะ
ก็ได้ แต่พี่จะดึงโซอี้ที่ level up อะนะ ใช่ป่ะวะ
ฮะ
เออดึงโซอี้อย่างเดียวไม่ใช่ดึงโซอี้ที่ level up แค่ดึงโซอี้ mana มันหมดแล้ว
ถ้าอยาก save เลือดหน่อยก็ Hunter Relic อะ
Hunted Relic <laughs> มีวิธีตัดเลือดเดเวนป่ะวะ ไม่มี
ต่อไป
จะได้ใช้ป่ะวะน่าจะ ได้ใช้อยู่ได้ใช้อยู่ โอ้โหโดนแค่4 damage easy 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 สบายสบาย เล่นให้ถึงนะพี่ turn 8อ่ะจะได้ดูอีกครั้งหนึ่งเออว่ะ turn 8โซอี้จะ level up ทันมั้วะ ผมต้องฆ่าเดเวนให้ หรือเราจะไม่ฆ่าเพราะว่าถ้าไม่ฆ่ามันก็ ไม่มีอะไรนะ
มันก็จะใช้เวทใบนั้นอยู่ดี
อ้าวมันใช้แต่มัน strike ป่ะ
stride ถ้ามีเดเวนอยู่มันก็ stride ถ้าไม่มีเดเวนมันก็มีเดเวนและ stride
ดีจริงๆเลย <laughs> ไอ้โง่เอ้ยไอ้บอทหน้าโง่ หลงการผ่านแบบโง่โง่ <laughs> นี่นะ นี่นะ มันเรียกว่าใช้ประโยชน์ให้อย่างถึงที่สุด สำหรับบอทตัวนี้
Spinning Axe
ลำปินนิ่งแอคและแถม vision ด้วยนะ ไม่เป็นไร easy สู้ได้ปะวะสู้ได้เลยถ้าเรา invoke มาได้เป็นตัว lifesteal อะ
ได้ได้ได้
สู้ได้สู้ได้
ว่าได้
สู้ได้สู้ได้สบายสบาย
แต่มือกูเนี่ยดูแบบ เออ
<laughs> เยอะอยู่นะพี่ใช้ได้หลายใบเลย อุ้ย
ใช่ ฮะ
เพชกับกราฟผมว่ามีค่าเท่ากัน
ก็คือ964ที่เหลือปล่อยเข้าอย่างเงี้ยเหรอ
ฮะ <laughs> ไม่ใช่กราฟลีเจียนเหรอ64นั่นปล่อยไปก็ได้นะจริงๆแล้ว
เหรอ ถ้าอย่างนั้นลงเทสก็ดีกว่าดิ
อ้าวแต่เทสตายนะพี่แล้วเราไม่ได้ฮิว
ใช่ปะ เทสตายยังไงเทสไม่ตาย
Spinning Axe ที่อยู่บนมือมันนั่นไงพี่
ไม่มัน preempt spinning axe ไม่ต้องห่วงเอ๊ดูดูดูใช้มั่วซั่วใช้มั่วซั่วโอ้ใช้เหมือน noob เลยดูดูดูเนี่ยโอ้โห
และลีเจียนไม่ตาย
ใช้เหมือนเพิ่งหัดเล่นเกมนี้เมื่อวานอ่ะ
โอเค
ใช่ปะ
เหลือ6โอเค โอเคได้รอดรอดรอด รอด รอด รอดอยู่ รอด
ใช่ไหม สบายสบายจ๊อบชนะแล้วเนี่ย
รอด ใช่เหรอวะพี่
ใช
27-6
่
ใครชนะวะตี Nexus ตัวเองเหรอ ต้องใช้การ์ด 3ใบ
ใช้แค่สามใบไว้อ่ะชนะแล้วเนี่ยใช่ปะ
แต่ turn ต่อไปมัน strike ยับเลยนะ
ไม่เป็นไรยังไม่แพ้
เราต้องฆ่าลีเจียน ใช่ไหม
ฆ่าแม่งหมดนั่นน่ะ
<laughs> อ่ะ
Charger อะไรลงให้หมดอ่ะ
อ่ะ Spacey Sketcher เอา Sleepy ออกไม่ได้เล่นแน่นอน Elusive
เหรอ แต่
ตอนนี้ผมอยากได้ challenge มากกว่าว่ะ
เห็นด้วย
ดังนั้น Elusive ไม่เล่น อันนี้
ใช่ถ้าเล่น elusive มันจะไม่กัน
ใช่
ถ้าเราตีไปหมดเนี่ยบอทมันจะโง่กันใช่ไหม
ใช่แล้ว ลง Serpent เสร็จปุ๊บ level up แล้วทุกตัวได้ challenge ถูกไหม
อ่า
โอเค เราก็แค่ฆ่ามันให้หมด ไม่ยาก โอ้ my god ชิราสะก็มาเหรอ
เด็กเฮียอะไรของมึงเนี่ย
โอ้โห ลากไงให้ตายให้หมดวะ Spinning Axe ก็มี เอาไว้ Thresh level up up เหรอวะ up ไหม up พอดี
อัพดิ อัพถ้าเทรดหมดแน่นอนมันอัพแน่นอนอะ
แต่ผมจะฆ่าไอ้ลีเจียนยังไงวะฆ่าไม่ได้
Then she deals double then she deals double ฆ่าไม่ได้1 2 3 4แค่นี้เทชก็อัพแล้วแต่ว่า
แต่ว่า turn ต่อไปใช้8 mana นั่นแหละปัญหา คือเทรชจะรอดแค่ตัวเดียว ที่เหลือจะบล็อกไม่ได้ นั่นคือประเด็น
เทชจะรอดตัวเดียว question mark กูว่าไม่มีใครรอดนะ จ๊อบ
มันรอดจาก spell shield อ่ะพี่
อ๋อโอเค
ถ้ารอด turn ต่อไปอ่ะชนะได้ ถ้ารอด turn ต่อไปชนะได้
มาเถอะ
มาแล้ว Black Spear เฮ้ยรอดได้ พี่กราฟใส่ 5-3 แล้ว Black Spear ใส่เดเวนรอดได้ กราฟใส่ 5-3 เลยเพราะถ้ามันสั่งโจมตีแล้วอ่ะ ไม่ได้ รอดได้รอดได้รอดอยู่รอดอยู่ เฮ้ยเอาว่ะ
โอเค
รอดว่ะ
โอเคเพราะมัน mana หมดแล้วนี่รอดแล้ว
ใช่ ใช่แต่ทำไมเทสตายวะทำไมผมเห็นว่าเทสตายอ่ะ เฮ้ย
น่าแค่ spell shield แตกเออ
โอเค โอ้ยแค่หลอกลวง
ไม่ใช่หลอกลวง เดี๋ยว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 กูรอ Black Spear ใครก็ตามที่มันปาขวานใส่ดีกว่าไหม
อ่ะ ได้ได้
ไม่งั้นเออมันมาปั๊มขวานแปลกๆให้กูแพ้อะ
ได้ ดูเดือด เลือดพราน โอ้โหมันมีเท่าไหร่มันปาหมดเลยพี่ โอ้โห
<laughs>
โอ้โห
เห็นป่ะเออ effective
เอาเล ย effective
ชนะแล้วชนะแล้วโอ
ชนะแล้วเหรอ้วะ23เนี่ยมันจะทำยังไงกับ23ดี
แป๊บเดียวก็หมดแม่ value ก็นำ tempo ก็นำแม่
นำยังไงวะ
tempo ไม่นำกูหมายถึงอีกนิดนึง
น่าจะได้
ใช่ครับจริงๆมันต้องไม่ตายครับจริงๆเทสต้องไม่ตายครับ spell shield
Star Chafing The Messenger ลูนาริเอามา invoke 5-2 Invoke เป็น Traveler เหรอ จริงๆ ถ้าเดี๋ยวนะ Charger น่าจะดีที่สุด ใช่แหละ
Charger ก็ได้ เพราะเดี๋ยวเรามีซูเปอร์เจ๋ง Star Charge ต่อนี่
ใช่ผมจะเอา Challenge
ใช่ เอางูมา
yeah something like that something like that ยังไม่ปิดเกมยังไม่ปิดเกมซาวยังขึ้นไม่ได้ เกมยังไม่จบ
ยัง Guiding Touch ได้อยู่นะ ถ้าเกิดอยากหาการ์ดเล่นต่อเผื่อมีศูนย์ mana แปลกๆที่คุณไม่เข้าใจ
พี่แต่มันไม่น่ามีศูนย์มานะที่พี่พูด
เอานะ อาจจะมีก็ได้ เราไม่รู้ใน deck เรามีอะไรบ้าง ต้องเชื่อในการ์ดจับ
ผมต้องใช้ไปก่อน เพราะว่าพี่จะใช้ไม่ได้ สวย Star Shaping เดี๋ยวพี่เอาไปใช้ตาต่อไปนะ
เดี๋ยว
<laughs> ไป เดือด ทำไมมันต้องเดือดขนาดนี้วะ ตาเนี้ย
เนี่ยโอ้ง่าย ชิวชิวการ์ดในมือกูไม่มีสบายแล้วเนี่ยศูนย์ใบในมือเนี่ย
การมือที่ top deck อย่างเดียวแล้วครับจังหวะนี้
top deck แข่งกัน
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เอามาบล็อกได้โอ้เพียซัม
เดี๋ยวกูมี trick นิดหน่อยผมมี trick นิดหน่อยทุกคนเอาเป็นว่าเนี่ยทุกคนไม่เห็นมือผมใช่ป่ะทุกคนไม่เห็นมือผมนะนี่เป็น Diluc อันนี้คือ Diluc ครับผมโอเคนะ ผมกดผ่านก่อน นี่ Diluc ใช่ป่ะ Diluc เนี่ยอยู่ unit ผมกลายเป็น 4-3 เว้ยคือมันเป็น miracle มัน
ขนาดบอทยัง miracle ได้ทำไมกูจะ miracle ไม่ได้
รอด
มึงมีใบนี้ด้วยเหรอ มึงมีใบนี้ได้ยังไงอ่ะ
พลังแห่ง Diluc สถิตในตัวท่านใช่
มึงมีใบนี้ได้ยังไง มึงจะมีใบนี้ไม่ได้
เราชนะแล้ว
เราชนะแล้วเหรอวะพี่ผมว่าไม่น่าใช่กูจะตียังไงให้ตาย <laughs> How ได้แต่บล็อกเนี่ยตอนเนี้ย คนขี้โกงเขาเปล่า โอเค พี่ผมเชื่อว่าพี่จะมีการ์ดในการบล็อกครั้ง
เดี๋ยวมึงก็ Equinox เผื่อให้กูหน่อยก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะอีกดอกเผื่อให้ <laughs> เผื่อพี่จะเป็นการบล็อกตาต่อไป
<laughs>
เออเวนเจน
เราเล่นอย่างใสสะอาดครับดูจากจอ stream ผมเมื่อกี้เนี่ย เป็นเจนส์
สบายสบายยังไงมันก็ buff ให้เดเวนอยู่แล้ว โอ้ my god oh my god อ้าววิเจน
เดี๋ยวดิ ถ้ามันอย่างนี้มัน checkmate กูนี่หว่าถ้ากูเป็นเจนมันก็ปาขวานซะอีกตัวดิเดี๋ยว
พี่เรารอดเว้ยเชื่อผมเรารอด
เรารอดจริงเหรอ
เรารอด พี่ต้อง Vengeance ใส่ใช่แล้วมันจะขวานใส่เดเวนอีกทีหนึ่ง
เราจะรอดจริงเหรอ จริงเหรอ
เออ เอ้ยเดี๋ยว เออมันจะขวานใส่
ไอ้เหี้ย
หนึ่ง damage ขวานที่อยู่บนมือมึงอะมึงไม่เห็นเหรอ
เอาเลยจ๊อบสบายมาก
สบายยังไงพี่
มีบาฮามุดอยู่นี่
บามุดไม่ได้ทำให้ผมชนะเพราะวะ16 damage มันไม่พอพี่มันขาด
โซลารีพีเท โซลารีพีเทแล้วพี่ทองน้องเงินจ๊อบจ๊อบ ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ปะโซลารีพีเทแล้วพี่ทองน้องเงิน
ใช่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 
แล้วเราดูดเลือด
ยัง ดูดเลือด elusive ทั้งจอ การชนะที่ใสสะอาด ใสชนะที่ใสสะอาดเออ ฮ่าฮ่าจะมาสู้อะไรกับพวกเราที่เก่งกาจ ขนาดนี้ ใช้ Black Spear ยังไงวะพี่ how
เดี๋ยวใช้ได้นะ
to ใช้
อย่ามาสู้อะไรกันที่ลูกมิลาเคิลใช่ไหมใช่ป่ะโอ้
<laughs> โอ้ยเฮ้ย easy ว่ะสบายสบาย
การไอ้นี่การไอ้นี่นี่การไอ้นี่โอ้โหสบายเลือดลอยเป็นร้อยเลยโอ้โห
โอ้ มันง่ายดายมากๆเลยล่ะ อ่ะ
ไม่รอดอยู่ดีไม่เกี่ยว
ยังไม่ตายไม่ตาย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอีกไกลอีกไกลอุ้ย
เออชิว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  อีกตั้งเยอะ
กระจอกกระจอก
แผลแค่นี้มันไกลหัวใจ สบายสบาย
อืม
สบายสบายเออชนะแล้วเนี่ยโอ้โหไอ้บอทกระจัก
เนี่ย แต่ไกลหัวใจแต่ไกลเน็กซัสไม่คุณ
เออ
อีกเยอะเลยเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยแล้วถ้าไอ้จ็อบลงบาฮามุดไปอ่ะบอทจะทำอะไร
กลุ่มดาวที่มันรวมกัน จะเกิดเป็นดาวดวงใหม่ ที่เปล่งแสงส่องนำทางอัญเชิญซิงโคร บาฮามุตตะ
ไม่คุณเห็นผมใช้อ่ะผมไม่ได้ใช้สักใบเลยเว้ยไม่หนึ่งบงหนึ่งใบอะไรไม่มี
โจมตีโดยตรง เย้
<laughs> Easy ว่าโอ้ง่ายๆ
เย้
จอบถ้ามึงบาฮามุดตั้งแต่เทอที่แล้วนี่เราชนะตั้งแต่ที่แล้วหรือเปล่า
ไม่ชนะพี่เพราะว่าไม่มีตัวบล็อกพอพี่ <laughs> ตายห่าดิวะบาฮามุ
ไม่แต่ถ้าลงบาฮามุดไปบาฮามุดมันจะแท็ก10กว่าเราไม่ชนะหรอ
ดบวก8ตอนนั้นเป็น17อีกฝั่งไม่มี18พี่
อ๋อเหรอ
ขาดหนึ่ง
เอ้เราทำ challenge สำเร็จเว้ยโอ้สวิมกับแกปเปอร์มัน struggle อะไรกันโอ้
เรียกได้ว่า สำเร็จนะสำเร็จถือว่าสำเร็จ
สำเร็จสำเร็จครับเราชนะได้โดยไม่ใช้การ์ดคอศูนย์สักใบหนึ่งเลยครับ
โอ้โห ไว้ว่างๆค่อยมาแก้ตัวกับอันนี้อยู่อีกนานใช่ไหม
อยู่อีกนาน18วันอะ